รายการต่อไปชมพบเมืองไทยช่วงบุคคลเป็นท่านใดไปชมกันค่ะ
เธอมีของดีที่ฉันลืมไม่ลง ยังรักยังหลง พะวงหนักหนา ยามห่างบางอ่อนใจร้อนอยากเห็นหน้า
ครอบครัวผมเดิมทำสวนยางกับสวนผลไม้ ผมก็เริ่มร้องเพลง ปี12ที่จะร้องยังเป็นทางการหน่อยคือเพลงยิ้มแป้น ของพจนาวันน่ะ ชอบมาเลยปี12คราวนี้ปี13มันเปิดลงหนังสำยันรามา พ่อกับแม่ก็พาไปดูที่ ตลาดสำย่านเปิดลงหนังสำย่านรามา ก็มีฉายหนังแล้วมีนักร้องดังมาคนเลยคือกอวิเศษโอ้จุดนั้นปี13ชอบมาเลยกอวิเศษ พอได้ไปดูแสดงสดไปดูอะไรก็ยิ่งชอบ ยิ่งชอบดนตรีอะไรไปได้ฟังดนตรีสดแล้วมันฮึกเหิมนะ แล้วก็ร้องเพลงเรื่อยมาตั้งแต่ปี12 13ร้องกันมายาวเลย เชียร์ลำวงแถวบ้านสมัยก่อน วงดนตรีไม่มีคือร้องก็ทำบ้าคู่เดียว ร้องเอาจังหวะไป แถวนั้นก็จะมีงานกินเลี้ยงมีงานชั้นเจ้างานอะไรกันไหมก่อนคาราโอเกะก็ไม่มี ก็ร้องกันไปตามเรื่องร้องเพลงฮิตๆอ่ะฟังวิทยุเราจะมีวิทยุทรานซิสเตอร์ ไม่มีหนังสือเพลงขายไม่นั่นฟังแล้วจำเนื้อที่บ้านผมอยู่ในสวนยางแล้วก็จะร้องแหกปากตามวิทยุแหละชอบแต่ ยังไม่มีแนวจะคิดจะเข้าไปเพราะเราไม่ได้ไปหาใคร เราไม่ได้ไปหาใครก็จะได้พวกกันเนี่ยที่เขามีงานเขาก็หวานไปร้องหวานไปเป็นโฆษกให้อะไร ไปเรียนครูเป็นครูให้หนุ่งกางเกงเดฟ สีกรมท่าคราวนี้มีเพื่อนกันอ่ะเขาตัวเล็กเขาไปซื้อเกงทรงลุงมา นุ่งไม่ได้ก็เลยขายตอนไว้ก่อนตวง200ก็เอามานุ่งคราวนี้เอามานุ่งตอนนั้นเล่นตลกวงวิไลครูด้วยวิไลครูเขามีวงดนตรีผมก็ไปสมัครอยู่ แล้วผมสมัยนั้นวิทยุ AM มันจะฮิตมากในจันทบุรี เขาจะเขียนสมัยคุยกันผมใช้ชื่อวันหนุ่มชนบทแต่เขียนคุยกันแล้วนัดเจอสาวๆกันเหน็บดอกไม้มาที่กระเป๋านัดเจอแถวโรงหนังสยามจันทบุรี แล้วกัน นัดเจอกันมาคุยกันบางทีก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะก็รู้จักกันไปนะ พอต่อมา เพื่อนมันบอกว่าอย่าใช้หนุ่มชนบทเลยใช้หนุ่มกางเกงหลวมดีกว่านะ เพราะกางเกงทรงลุงมันใหญ่อะ
นี่คือเพลง ยิ้มแป้น เพลงที่พจน์
ก็เลยใช้
พนาวัลย์แต่งเองร้องเองและ
ชื่อนี้ตอนเรียนครูวันหนุ่มกางเกงหลวมก็เลยใช้ตัวนี้คนเขาฟังแล้วก็บอกแปลกดีไปเรียนครู แล้วพอช่วงปี323บุญพลเขามาแรงอะ
ติดตามเรื่องราวตอนต่อไปนะคะกับเส้นทางแหล่ของหนุ่มกางเกงหลวงค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ
ผมก็ไปถามบุญพลว่ามันร้องยังไงเพลงแรงใช้คีย์อะไรถามเขา แล้วก็ดูบุญพลได้แล้วก็เลยเกิดมาแล้วก็เลยเริ่มแหลมั่งคราวนี้เรา
ฉันรักคนยิ้มแป้น
ไปยาวเลย
อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ